สวัสดีค่ะ ธรรมชาติรอบตัวค่ะ วันนี้ก็พามาชมต้นหม่อนนะคะ พอดีว่าได้ฝนนะคะ ได้ฝนแล้วเราก็ตัดยอดเขา เขายาวต้นเขาสูงไปตอนแรกกะว่าจะเอาไว้ให้ทำร่มอะค่ะ ก็เลยปล่อยไว้สูง ปรากฏว่าพอปล่อยสูงแล้วก็ไม่มีใบมีแต่ก้านค่ะ ตอนนี้ก็เลยตัดยอดออก พอตัดยอดปุ๊บก็เขาได้ฝนด้วยค่ะ พอได้ฝนปุ๊บก็แตก แตกยอดค่ะ แตกยอดออกดอก ออกลูกค่ะ พอแตกยอดแล้วก็เขาก็ออกเป็นลูกเลยค่ะ มีอยู่ห้ากระถาง ก็มีกระถางเนี้ยค่ะ ที่ออกเยอะหน่อยออกดกหน่อย กระถางอื่นก็กำลังเริ่มเริ่มออกเพราะว่าเราเพิ่งตัดยอดค่ะ ก็ตอนแรกกะว่าจะรอให้ใบแบบเยอะๆ ดูท่าทางไม่เยอะแน่ก็เลยตัดออกค่ะ พอตัดออกก็ฝนตกพอดีค่ะ ได้ฝนรอบเดียวเองนะคะเนี่ย ตาที่เป็นตุ่มๆก็แตกออกหมดเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มทยอยเก็บๆไปวันละนิดวันละหน่อยได้กินวันละถ้วยเล็กๆอะค่ะ เช้าหนึ่งก็ได้ถ้วยเล็กหนึ่งก็โอเคอยู่นะคะ ก็ชมบรรยากาศค่ะ ชมต้นหม่อนไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอเห็นออกลูกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชื่นใจ กำลังเขียวๆเยอะเลยนะคะ กำลังแบบนี้หลายต้นเลยนะคะ เยอะ ตอนแรกเราก็ไม่รู้พอตัดยอดเขาแค่นั้นนะคะ ตาแบบเริ่มแตกแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวพอได้ฝนอีกรอบนึง อันนี้ต้นนี้เรายังไม่ได้ตัด เดี๋ยวจะต้องตัดอะค่ะ เพื่อที่จะให้แตก เนี่ยค่ะ ก็พอได้กินนะคะ ได้กินวันละถ้วย วันละถ้วย ก็โอเคอยู่ค่ะ ปีนี้ปี ปีสองค่ะ ปลูกไปเมื่อปี เมื่อฝนที่แล้วค่ะ พอฝนนี้ก็ได้ฝนมาก็แตกเลยค่ะ ตอนแรกกะว่าจะให้เขาต้นใหญ่ๆ ปรากฏว่าเขาต้นเขาก็เขาสูง แต่ใบเขาไม่ค่อยมี อาศัยร่มไม่ได้เลยค่ะ เพิ่งติดลูกปีแรกค่ะ ก็เลยเห่อค่ะ เอามาให้ชมกันค่ะ แล้วก็ทานหม่อนด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ